สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เก๋ไปตลาดต้นไม้มานะคะอุ้ยเก๋ชอบสับปะรดสีมานานแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ ซื้อสักที เพราะว่า ราคาเขาค่อนข้างจะแพงนะคะ เก๋ก็เลยไม่กล้าถาม ทีนี้เก๋ก็ แบบว่า ค่อยๆกระมิดกระเมี้ยน ถามเขาว่าราคาเท่าไหร่นะถามได้ไหมคะ เขาก็บอกว่า100ครับ โอ้ยเก๋ก็เลย หาเลือกใหญ่เลยค่ะ ต้นไหนมีหน่อมีหน่อ แล้วเก๋ก็โชคดีไปเจอกระถางนี้ค่ะ มี3หน่อ เดี๋ยวเก๋จะแยกเป็น3ต้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฤาษีผสมค่ะ ใบก็สวยนะคะ เก๋ก็จัดมาค่ะ3กระถางประมาณกระถาง4นิ้วหรือ3นิ้วนี่แหละค่ะ3กระถาง50บาทนะคะ เก๋ก็ว่าโอเคค่ะ ราคานี้เดี๋ยวเราไป ชำไปขยายก็ได้อีกหลายต้นนะคะ แล้วก็สีสันของเขาก็สวยน่ารักดีค่ะ เก๋ชอบค่ะ แล้ว ถ้าเก๋ชำเก๋ก็จะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ส่วน2กระถางที่มองริบๆอยู่ตรงนั้น กระถางละ20บาทค่ะนี่ค่ะ ก็จะใหญ่เท่าฝ่ามือเก๋นะคะ เก๋ก็จัดมา2กระถางค่ะ สวยดีนะคะ สีแดงเชียวค่ะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็มีสีเขียวแซมๆ ตรงกลางก็สีชมพูอ่อนๆนะคะ ดูน่ารักค่ะ เก๋นี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถ้าเก๋ตื่นเต้นมากๆ แล้วเก๋ก็จะเสียงสั่นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนที่เก๋เปลี่ยนกระถาง แล้วก็ชำเก๋จะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เวลาเก๋มีต้นไม้ใหม่ๆ เก๋ก็จะเห่อแบบนี้ละค่ะ สุดท้ายนี้เก๋ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอน้อยๆของเก๋นะคะเพื่อนๆขอบคุณผู้ที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดหัวใจให้เก๋บ้างนะคะ เพื่อเป็น กำลังใจให้เก๋ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก ขอบคุณค่ะ